นะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับเดี๋ยว
บอลชื่อจริงชื่ออะไร
ผมเรียกนะครับท่านที่เพิ่งมาใหม่นะครับรอสักครู่นะครับ
ได้กินได้ เนี่ยที่มันสามแยกกันเลยไปหน่อยหนู
เออค่ะ
ได้เลยนะกินนะเพราะกินมีไฟตรงนี้มีคนโทรมาแล้วล่ะ
อ๋อ
เนี่ยขายกี่ล้าน
16ค่ะ
ใกล้เคียงเลย16 ล้านอีกคนนึงเขาบอก12ไม่ได้หรอโหเขาขายกันมาตั้งเยอะแล้วเนี่ยอาจารย์ตรงนั้นเขาขายไป20แล้วบอล
ใช่ถูกต้องเลยค่ะ เออ
อีกคนนี้ต่อเราก็กะว่าสัก15
อาจารย์บอก
5ก็จะเอาแล้วเนี่ยอ่ะได้นะบอลนะ
ค่ะ
บอลดีไม่ใส่ดี บอลดีมันไม่ค่อยวุ่นวายนะบอลเพราะเขาพูดตรง
อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ ไปรีบไป
เดี๋ยวหนูรอพี่
ๆมันบอกแล้วถ้าเลือกมากก็ไม่ต้องแดกกันเนาะ
อยู่ตรงไหน
หนูนั่งอยู่
MK ก็ไม่ต้องกินไปกินซุกี้ที่
โอเคเลย
ผมบอกแล้วมันเป็นที่อาจารย์
บ้าน ได้
เป็นที่อาจารย์
ไม่ตรงนั้นมันทำถนนใหม่ด้วยตอนนี้หนู
ใช่ใช่อาจารย์
แล้วมันเจริญตัดออกมาหมดเลยเมื่อก่อนไม่มีใครเอานะ
ที่ขอ สัมภาษณ์ต่อยอดนิดนึง
มันเป็น
ใช่ผมก็ไปรื้อมา
ขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหม ได้ครับ
ผมก็ไปรื้อมาได้ตอนนั้นน่ะ
เหรอ
อ่ะมาถึง
มันเป็นที่สองแปลงติดกัน
ใช่รวมมา
ยื่น
ครับ น้องด้วยฮะ
ยื่น
เมื่อกี้เห็น อาจารย์ถาม ทักเรื่องอะไรอะครับ
เรื่องขอให้ช่วยขายเรื่องของที่ดินนะคะ
เออ
คือเคยมา
เนี่ยไปบนปู่เลย
ขอให้อาจารย์ มาพบอาจารย์แล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็บอกว่าอาจารย์ขาหนูอยากขายที่ดิน
ดี ดีเลย
อ่าฮะ
อาจารย์บอกอ๋อ
สำเร็จทุกอย่างเลยนะ
บ้านที่
หมวยเก่งมากเลยเนี่ยช่วยครอบครัวเต็มที่
อยู่ที่สี่แยกเลยไปหน่อยนึงอะนะ
อืม
หลังนั้นอะขายได้ภายใน
ช่วยวัดเลยไม่ต้องไป
อืม
2 เดือน
เลือกแยกเอาเงินมาให้เพียงแม่เรา
ครับ
แล้วก็หนูก็เลยบอกว่าอ๋อหนูอยากขายที่อีกแปลงนึงท่านก็บอกว่า
หมวยเก่ง
อืม
ท่านที่เพิ่งมาใหม่มารับบัตรคิวที่กรรมการตรงนี้
เอ้ยไม่ใช่ชื่อเรานี่ ให้เอา
อ่าอ่า
เลยนะครับมารับบัตรคิวด้านนี้เลยครับ
โฉนดมา บอกเสร็จแล้วก็บอกว่าวันหลังก็เอาโฉนดมาให้
ลอดท้องมังกรเลยนะ ท่านรองผู้กำกับอยู่ตรงนั้นช่วยชี้แนะนิดนึง
อาจารย์ทำใช่ไหมคะพอทำเสร็จอาจารย์บอกว่าไปติดป้าย
อืมอืม
แล้วไม่ให้ผ่านนายหน้า
อืม
แล้วจะขายได้
ไม่ต้องให้ผ่านนายหน้า
ใช่ค่ะถ้าผ่านนายหน้าขายยาก
มันขายยากเพราะว่า เสริมผมเสริมนิดนึงถ้าเป็นนายหน้าเนี่ยเขาจะไปอัพราคา
ท่านสานินามสกุล
ค่ะ
แล้วมันก็ขายยาก
ท่านสานิทุกคนนะถ้าอยู่ไม่
จริงไหม เอออ่ะแล้ว
แต่ตอน
ได้ครับ
ไงต่อ
นั้นน่ะอาจารย์เนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นที่เลยนะคะก็บอกว่า
ไปให้ ช่วยกันทำบ้าน ชมรมการเมืองมา
ที่แปลงเนี้ยขายได้แค่ 800,000 หนูก็บอกว่าหนูตั้งใจขาย
เดี๋ยวต้องเป็นยาวเลย เป็นใหญ่
ไร่ละล้าน
อืม
ยาวเลย
อาจารย์บอกโอ๊ย
เด็กวัดเนี่ยนะที่จำไว้เลย
มันยากให้ขายแค่800,000
อืม
บ้านอยู่ตรงคลองนั่นแหละ
อืม
ก็
นะหน้าเหมือนแม่เลยท่านสจ
เรื่องก็เป็นประมาณนี้ค่ะพอเอาป้ายอาจารย์ไปตั้งก็ปรากฏว่าถูกดึงออก
สจอยู่ไหนนะ ท่านสจสุโขทัยปรบมือท่านสจหน่อย
พอไปตั้ง
อืม
อาจารย์ก็บอกว่า
ตอนไปลงแข่งเขาไม่รู้เนี่ย
คนก็โทรมาตลอดเลยนะคะก็โดนดึงป้ายออก
พอไปลงช้างไงงงอยู่
อืม
วันเมื่อวานนี้ก็เลยมาบอกอาจารย์ว่าตอนนี้ขายไม่ได้อาจารย์บอก
เอาได้ละเป็นยาวเลยนะ จำว่านี่ดี เป็นนายกอบจ
เอาเถอะเดี๋ยวจะช่วยให้อีก 2 อาทิตย์นี้ขายได้
เอาไอ้ว่าหน่อย สส
เออ
แล้วพอลูกชายถามซึ่งเป็นชื่อลูกชายนะคะ
ที่ลงนะค่อยเดินเข้า เดี๋ยวว่าอีกทีนะ
ชื่อลูกชายเมื่อกี้ที่อาจารย์ทักเมื่อกี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะยุ่น
ลูกชายมานี่หน่อยมาลูกชายมานี่หน่อยมาสัมภาษณ์หน่อย
เนี่ยค่ะอาจารย์ก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาก็ขายได้แน่นอนทั้งที่ไม่รู้ว่าตอนนั้นยังไม่รู้ว่า
ไปได้เลย
เออเออ
เป็นแม่ลูกกันค่ะแต่หนูเชื่อมั่นมากเลยเพราะว่าเวลาจะ
เออ
ท่านที่เพิ่งมาใหม่นะครับให้มารับ
ขายที่เนี่ยมาให้อาจารย์ขายไป 3 แปลง
เออ
บัตรคิวที่เจ้าหน้าที่
แล้ว ตามที่บอกแน่นอนเลยค่ะ
ทางตู้วัตถุมงคลได้เลยนะครับ
ที่อยู่ตรงไหนอะครับ
ที่อยู่ตรงอุทยานนกน้ำ
แล้ว รับเสร็จแล้วให้ท่าน
ซึ่งอาจารย์เมื่อกี้ทักว่าเขาทำถนนใหม่เรื่องจริงเลยค่ะแล้วก็
คิวนะครับเดี๋ยวผมจะเรียก ตามบัตรที่ท่าน
อาจารย์
เออ
รับนะครับ
อยู่สามแยก
บอกว่า ไม่ให้ขาย
อ่า
ไม่ให้ขายถูก
อืม
ใช่ค่ะ
ใครจะทำบุญก็ใส่ตู้เอานะ
ผมบอกไป 16 ล้านอาจารย์บอกอย่าขายถูก
เออ
ให้ขายเต็ม
เออเออเออ
ขายเต็มขายได้ อาจารย์บอกแล้วด้วยใครมาขอต่อถูกไม่เอาไม่ให้ขาย
เออเออ
เพราะฉะนั้นถ้าใครดูอยู่แล้วต่อผมนะครับผมอดนะครับผมบอกก่อน
<laughs> อ่าแล้วอาจารย์บอกว่าเนี่ยเขาโทรมาเมื่อกี้สองคนนะจริงไหม
ใช่มีโทรมา
จริงค่ะ
แล้วอาจารย์ไปรู้ยังไงบอกอาจารย์เลยป่ะ
ไม่เคยบอก
ไม่ได้บอก
แต่แม่มาหาอาจารย์2 รอบแล้ว
แต่ก็ไม่เคย
2-3 รอบแล้ว
เออ
บอกแต่อาจารย์ทักถูกตั้งแต่แรกแล้วใช่ค่ะ
อ๋อเรื่องที่นี้ใช่ไหม อืมนานนานหรือยังอะ
ตั้งแต่ยังไม่เห็นโฉนดเลยด้วยซ้ำตอนนั้นน่ะ
นานอย่างที่ตั้งใจที่จะขายที่
เมื่อเดือนพฤศจิอะไรนะคะเมื่อเดือนพฤศจิกาเนี่ย
เดือนเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วใช่ไหม
ตุลาค่ะ
อ๋อเดือนตุลา
ตุลาน่ะมาหารอบหนึ่งแล้ว
ท่านที่เพิ่งมาใหม่นะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ไม่ได้ติดป้ายแล้วทัน
ให้ไปรับบัตรคิวที่เจ้าหน้าที่แล้วนั่ง
อืม
เพราะว่ามีเหตุนู่นนี่นั่น
รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียกบัตรคิว
แต่พอไปติดป้ายวันนั้นน่ะได้2
ใหม่นะครับ
วันใช่ไหมคนโทรมา
อ่า
ที่ยังไม่มีบัตรคิวอย่า
เต็มเลย ตอนนี้
อ่า
เพิ่งไปเข้าแถวนะครับอย่าเพิ่งเข้านะครับ
ป้ายนั้นก็โดนดึงไปละ
ครับ
ก็เดี๋ยวไปติดใหม่แต่อาจารย์บอกไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะได้ไม่เกิดการสับสน
โอ้
เขา
นะครับ
โห
จะตัดสินใจแล้ว
โอ้โหนี่เออ
แน่
อาจารย์ตอนนี้คือป้ายปักไม่ได้ปักปั๊บจะมีคนมาออก
ค่ะ
เหรออ้าวทำไมอ่ะ
เขากันที่กัน
สักมาไว้ไหน
ไม่
อ๋อ
สัก
ให้เราขายได้
ใครจะสร้างพระใหญ่ใส่
ใครอ่ะนายหน้า
คือเขา
ในหน้าค่ะ
จะดึงไปขายเอง
อ๋อ
เหมือนเป็นอารมณ์แบบในหน้าเลย
ท่านไหนที่ยังไม่ได้บูชาแผ่น
ให้เอาออก
เอาไปปักแล้วเขาเอาออก
ทองครับยกมือเลยครับ
แต่ว่ามีคนจะซื้ออยู่แล้ว
ที่ยังไม่ได้บูชาแผ่นทองที่จะใช้ลงนะ
คือเขา จะกันที่ทางเนี้ยไป
พี่
อืม
เหมือนไปกักขาย
เออ
สั่งมานี้เลยมานี้เลย
แต่บางทีเขาก็ไม่บอกเรา
เออ เออใช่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 
แผ่นทองนะครับใครยังไม่ได้บูชา
อ้าว
ใครมา
นะครับที่
แล้วอย่างนี้
แล้วไม่ไหว้ปู่ข้างล่าง
ยกมือ 100 บาท
แล้วอาจารย์บอกว่าจะขายได้นานนะอีกนานไหม
นะขึ้นไปไหว้เลย
อีก 2 อาทิตย์
อาจารย์บอกอีก
มานี่
ค่ะ
2 อาทิตย์
ครับกี่
ต้อง
2 อาทิตย์
อีกเท่าไหร่นะ
ชุดครับ
ได้
อีก2 อาทิตย์ค่ะ
2 อาทิตย์ได้
สั่งมาให้พี่หน่อย
เหรอกี่ล้านนะบอกนะ
ถ้าได้หนูจะกลับมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อย่าลืมนะครับ16
อ่า
ที่ได้นะ
ล้านครับ
16 ล้านนะ
เพราะเขาหน้าผาก
0875441663 ที่สวยตีกอล์ฟได้รับรอง
โอ้โหเดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวจะตามไปที่บ้านเดี๋ยวผมลง YouTube นะช่วย
เวลาใครทำอะไรนะไปสิทแนลรอเริ่มทำนะ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วไปทำ
ที่อยู่ตรงไหนไอ้ ที่
ที่อยู่ทางเข้าอุทยานนกน้ำ
นะเจ๊งขึ้นมาอายนะ
อืม
ค่ะห่าง
อืม
มันไม่ได้ของเล่นนะ
จากถนนเมนประมาณ500 เมตรแต่
อืม
เหมือนเราอายุ
ว่าพื้นที่เนี่ย
ครับ
ดวงเขาลิขิตมาแล้วเรามีเมียตอน
ติดกับถนนหลักที่เข้าอุทยานเลยค่ะ
เอ
25เราไป
อ
กว้าง
23มาก็ไม่ได้
ที่
อ่ะ
อยู่กันไม่ได้
สวยมากค่ะอาจารย์ทักตั้งแต่แรกแล้ว
ครับผมได้ ขอบคุณมากที่ให้สัมภาษณ์นะมีคนขายที่เยอะมากนะมาหา
ไปเกิดก็มี
บัตรคิวใบที่1ใบที่2ใบที่ 3ใบที่4 ใบที่5 เนี่ย
อาจารย์ได้ ช่วยบอกคนที่จะขายที่หน่อยว่า
บูชาแผ่นทองไหมครับ
อาจารย์ช่วยได้จริงไหม
ลุกมาเลยนะครับถ้าบูชาแล้วอ่ะ
เรื่องขายที่เนี่ยหนูเชื่อมั่นมากเลยค่ะเพราะว่าขายได้ทุกแปลงที่มาหาค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มาเลยครับใครถือบัตรคิว
อืมอืมอ่า ครับเดี๋ยวติดตามใน YouTube นะครับเพราะว่า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มานี่เลยพี่บูชาก่อนเลยพี่
คนอยากขายที่อยากขาย ใช้หนี้มากมาย <laughs> เอาพูดง่ายๆคืออยากขายใช้หนี้มางั้นเนาะ
ท่านใดยังไม่ได้บูชาแผ่นทองยกมือเลยนะครับ
เป็นลูกศิษย์อาจารย์ตั้งแต่ปี47
หลาย
48 แล้วค่ะ
จะได้ไม่ช้านะครับ
โอ้เหรออืม
ค่ะแล้วก็ขายที่มาตั้งสองสามแปลง
เนี่ยครั้งที่แล้วอาจารย์ก็เขียนให้ 195
อืม ถ้าท่านพูดว่าบอกว่าจะได้ก็ต้องได้แน่นอน
ยังไม่ได้
ได้แน่
ได้แล้วหลายคนด้วย
เลยนะเป็นสถิติอาจารย์นะ
ค่ะ
อืมรวมทั้งพี่ด้วยเนาะ
เขียนหวยหลายครั้งเลยนะ 3 ตัวตรงไม่ต้อง
อืมเอาขอบคุณมากครับที่ให้สัมภาษณ์ครับขอบคุณครับ
ครั้งก่อนเคยเขียนให้อาจารย์ซื้อ